มาพบกับช่องเป้ยเพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้เป้ยจะพามาดูรถสวยน่าใช้งานนะคะ เป็น โตโยต้า Yaris นะคะ มีทั้งแฮชแบ็กห้าประตู Yaris เอทีฟ แล้วก็ Yaris New นะคะ ตัวนี้นะคะได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ หรือใครที่ชอบรถคันไหนนะคะ ก็สามารถแคปหน้าจอนะคะ โทรมาหาเป้ยได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด หก สี่ สี่ เจ็ด เก้า นะคะ เป้ยยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ มาดูในส่วนของคันแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็น โตโยต้า Yaris นะคะ ตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ หลังคาดำแบบนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ มีให้เลือกมากมายแน่นอน เป็น โตโยต้า Yaris นะคะ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสอง High Cross ตัวนี้เลยเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์อยู่ที่ หกหมื่น โลนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวฝากระโปรงหน้านะคะ ได้เป็นสันเหลี่ยมคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าได้เป็นเงาสวยแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้านะคะ ได้เป็นแถบสีดำมาให้สีดำเงาแบบนี้ไปเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะ จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ นี่ได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ล้อแม็กอลลอย two-tone แบบนี้เลยนะคะ ตัวซุ้มล้อนะคะโช้คนะคะนำเป็นแต้มสีเป็นเดิมๆเลย ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ให้ดูกันแบบนี้เลยนะ ใครที่ชอบนะคะ ตัวนี้เป็น ตัวยาริสไฮนะคะ หลังคาดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชอบก็เข้ามาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ได้เป็นโคมไฟสีแดงให้แบบนี้เลยเนี่ยค่ะนี่ด้านหลังก็จะมีเป็นที่ปัดน้ำฝนให้นะคะ ตัวยาริสตัวนี้นะ Yaris High Cross นะคะ ใครสนใจก็สามารถแคปหน้าจอเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะ หรือกดเบอร์โทรมาหาเป้ยก็ได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด หก สี่ สี่ เจ็ด เก้า นะคะ หรือจะเป็นตัวนี้ค่ะ Yaris เอทีฟ นะคะนี่ตัวนี้ได้เป็นสีเทามาเลยนะคะ สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังก็ดีไซน์มาสวยงามมากนะคะ เป็น Yaris เอทีฟ นะคะ ตัวนี้ได้เป็นสีเทาดำมาด้วยนะคะ ใครชอบก็เข้ามาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะ รถสวยทุกคันแน่นอน ไม่มีพลิกคว่ำจมหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็น โตโยต้า Yaris เอทีฟ หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ ได้เป็นสีเทาปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ ไมล์การใช้งานอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าโลนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงเป็นริ้วสวยๆให้แบบนี้เลยนะคะ ไฟโคมไฟใสสวยแบบนี้ให้เลยนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ ได้เป็นสีดำขีดยาวเส้นยาวแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงก็ยังเป็นเดิมๆเลย ตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแบบอลลอยเหมือน two-tone เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้ดีไซน์ออกมาแบบตัวใหม่เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ก็เป็นเดิมๆนะ มีรอยแต้มสีอยู่นะคะ ตัวนี้นี่มีการันตีให้เลยว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนเลยนะคะ ได้เป็นสวยๆแบบนี้เลยสีเทานะคะ อันนี้เดี๋ยวจะพาดูภายในสักหน่อยโอเค ตัวนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังผสมผ้านะคะ อันนี้เป็นหนัง อันนี้เป็นผ้านะคะ ได้เป็นเบาะหนังผสมผ้าให้นะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอมีปุ่มควบคุมเครื่องเออ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงขออภัยทีค่ะ แล้วก็หน้าจอได้เป็นหน้าจอสัมผัสเป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะ ใครที่ชอบนะรถเก๋งนะไว้ใช้งานนะคะ เป็นหาที่จอดง่ายนะคะ ประหยัดน้ำมันวิ่งวิ่งได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้าทุกท่านแน่นอน เครดิตดีมีดันฟรีดาวน์ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายข้าราชการนะคะ พนักงานประจำพนักงานบริษัทนะคะวิรัตวิสาหกิจ หรือจะเป็นเกษตรกรนะคะ ขอแค่มีเล่มเขียวก็สามารถออกรถกระทำเพชรยนต์ได้แล้วนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่าสิบไฟแนนซ์แน่นอนมาหาเป้ยนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ที่เพชรยนต์มีรถดีให้เลือกมากมายแน่นอนนะคะ นี่ตัวภายในนะคะ เขาทำมาแบบระบบแบบ ใส่คาร์ซีทได้นะคะ นี่นะคะ พร้อมมากๆเลยพร้อมใช้งานมากๆรถเก๋งสวยนะคะคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าหลายท่านแน่นอนนะคะ สนใจก็เข้ามาดูตัวรถเข้ามาจับมาจองกันได้เลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเป้ยจะพามาดูตัว Yaris ตัวมิวเลยนะคะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีสองสีค่ะ ตัวนั้นเป็นตัวสปอร์ต ตัวนี้เป็นตัวสมาร์ทนะคะ อันนี้ก็คือเป็น โตโยต้า Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ปีปีใหม่ด้วยไมล์น้อยด้วยอยู่ที่ สามหมื่นกิโลได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เออสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เลยได้เป็นฝากระโปรงได้เป็นสีลาสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ มีสันเหลี่ยมให้พร้อมเลยคมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าออกแบบมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้เลย มีเส้นกระจังด้านหน้าเป็นเส้นสีดำเงาให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวล้อได้เป็นล้อแม็กอลลอยเหมือนกันค่ะ ล้อแม็กอลลอยสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวซุ้มนะคะ ซุ้มล้อก็ยังมี แต้มสีนะคะ จุดแต้มสีให้นะนี่นะคะ มีจุดแต้มสีให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ มีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยใส่ชิลมาให้เรียบร้อยนะคะ ภายในตัวรถก็สวยมากๆเลย นี่เป็น two-tone เหมือนกัน เป็นเบาะ two-tone มีเบาะผ้าผสมด้วย มีเป็นเบาะหนังออกแบบมาดีไซน์เส้นสีเทาตรงกลางนะคะ แล้วก็เป็นตัวผ้าก็ ทำเป็นตารางนะคะ ข้อดีของ มีผ้าแซมมาก็คือมันช่วยระบายความร้อนได้ดีนะคะรถ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ออปชั่นครบเลย พวงมาลัย multifunction มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงทั้งสองฝั่งให้เลยแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสขนาดประมาณ เจ็ด นิ้ว แปด นิ้ว เจ็ด นิ้วเลยนะคะ เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ค่ะ รูปแบบเขาสวยมากๆเลยนี่ค่ะ ไฮโซมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานแล้วก็มีที่ใส่ของนะคะ แล้วก็ตรงคอนโซลน่าจะมีเป็นหนังสีน้ำตาลให้แบบนี้เลยนะคะ ด้านในก็ความกว้างก็ กว้างขวางแน่นอนนะคะ สวยๆให้แบบนี้เลยดูภายในรถได้เลยนะคะ อันนี้รถใหม่ปีใหม่ด้วยนะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ ราคาจับต้องได้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีมีดันฟรีดาวน์ให้แน่นอนนะคะ ด้านหลังก็มีที่ใส่ของให้มีที่ เสียบแบตสายชาร์จให้นะคะนี่ ทำมาให้แบบนี้เลยนะคะ ใส่คาร์ซีทได้เหมือนกันนะคะ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะ ดูด้านหลังนะคะทำออปชันมาใหม่ครบพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ Yaris เอทีฟนะ ตัวนี้เป็นตัว smart นะคะ ได้ไปใช้งานคือคุ้มสุดๆเลยค่ะ ใครที่ชอบหรือมองหาอยู่นะคะ ก็สามารถเข้ามาจับมาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ เพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบหก ปีนะคะ มีการันตีให้แน่นอนนะคะ ตรวจสภาพรถมากกว่า สองร้อยสิบห้า จุดนะคะ มีใบเซอร์ มีใบการันตีให้ค่ะ ตัวนี้ก็คือทางเพชรยนต์นะคะ ถ้าตัวเจอ อ่าอ่าไปเจอพลิกคว่ำจมน้ำมาชนหนักมานะคะ ทางเพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนค่ะนะคะ เรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง หกโมงเย็นกันเลยทีเดียวนะคะ หรือกดเบอร์โทรแคปหน้าจอโทรมาหาเป้ยก็ได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด หก สี่ สี่ เจ็ด เก้า นะคะ เป้ยยินดีให้คำปรึกษาให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ หรือจะเข้ามาดูตัวรถเองก็ได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด หก สี่ สี่ เจ็ด เก้า นะคะ เป้ยยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป้ยก็ขอจบการรีวิวรถไว้เพียงเท่านี้นะคะ รอบหน้าจะพาไปดูรถสวยคันไหนก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจไว้ให้เป้ยด้วยนะคะ เครดิตดี มีดันฟรีดาวน์ออกรถกับเป้ยไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทนะคะ ก็ออกรถกับเราได้นะคะ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ ไฟแนนซ์แน่นอนออกได้ทุกอาชีพนะคะ ใครสนใจเข้ามาหาเป้ยได้เลย กดเบอร์โทรมาหาเป้ยได้เลยค่ะ เบอร์โทรเป้ยนะคะ สามารถ โทรก็ได้หรือแอดไลน์ก็ได้นะคะ สนใจก็แค่แคปหน้าจอ แคปเลขทะเบียนโทรมาหาเป้ยได้เลยนะคะ คลิปนี้เป้ยก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ รอบหน้าเป้ยจะพาไปดูรถตัวไหนก็อย่าลืมกดติดตามเป้ยไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้เป้ยสวัสดีค่ะ